จะกลับไปปฏิบัติหน้าที่
ครับได้เวลา <coughs> ได้เวลาแล้วพอดีมี
รับใช้ศาสตร์ตามเดิม ครับผม ได้สิมาอีกบ่
ภารกิจ ภารกิจเร่งด่วนนะครับ
ภารกิจเร่งด่วน
หน่วยเหนือโทรตามนะ
อ๋อ มีภารกิจเร่งด่วนหน่วยเหนือโทรตามนะครับผม
ให้กลับ
หน่วยเหนือคือนี่นี่จ๋าใช่ไหม
ไม่ไม่ วันอาทิตย์วันอาทิตย์
อ๋อมื้อนี้วันอาทิตย์นะ
อ๋อ เดินทางกลับ
จ่าอาจคือบ่มา
อาร์ตเข้าเวรครับ
อ๋อไปกอดลุงกันไปกอดลุง
เมื่อก่อนละไปบอกกันซื้อไปบอกกันซื้อ
ช็อตเด็ด โอ้ยมาย่ำไหนกันจ้าอ๋อบอกซื้อก็ได้ไปไปไปบอกลุงบอกป้าไปแล้วไปแล้ว นี่ครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผมครับ ครับ จะอาร์ตหมดฟาร์มมาก็มาพัก
จุบจุบจุบกันก่อนจุบกันก่อนจุบกันก่อน
เตรียมแต่หมอนกับผ้าห่มมา
ละ รูปเหลือติดเหลือง
เตรียมแต่หมอนกับผ้าห่มมา
หนาวมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวมามามาเข้าหน้ากับร้านนั้นได้ครับมาเข้าหน้าร้านนั้นนะมานอนเด้อ
ฮะ
มานอนนอนนอนร้านพระพรหมเด้อนอนเฝ้าองค์พระพรหมเด้อ
โอ้เด็กการเลยนะ
อาทิตย์ เจ้าติดต่อรพสตเลยเด้อเอาชุดไปให้เขาอะ
มื้อใด
วันไหนก็ได้เขาเขาพร้อมวันไหนแล้วก็บอกเขา
อ่าโอเคครับเดี๋ยวสิไปติดต่อให้ครับ
รพสตกับไปโรงพยาบาลหลวงแหละ
ครับผมได้ครับเดี๋ยวติดต่อให้ครับ
อ๋อไอ้ที่อีป่ะที่พี่อี
อ่าไอชุด พี พี อี ครับผม
มาเลยครับ
ให้เราเข้าไปวันไหน
พอดี
ครับผมได้ครับ
ภารกิจเร่งด่วนจากหน่วยเหนือนะครับ
เอาแล้ว
ฮะ
มาลาป้าแล้ว
นะครับเจอภารกิจเร่งด่วนนะครับหน่วยเหนือโทรตามครับ
มาลาป้า ธุรกิจจากหน่วยเหนือ
หน่วยเหนือโทรตามครับ
หน่วยเหนือ โทรมาเมื่อกี้เนี่ย
ว่า
เออ
ให้ไปแจก
มีมีงานด่วน
เออ
อ่านึกว่าให้ไปเก็บสตรอเบอรี่
เข้ากรมด่วนครับเข้ากรมด่วนครับ
บ่ไม่ยังดอก
ไม่ไม่ไม่
อย่าหกแล้ว
ไม่เรากลับอยู่แล้ววันอาทิตย์วันอาทิตย์
อ๋ออ๋อนี่มันเที่ยวเหรอเนี่ย
ไหนครับมีอะไรให้มอบให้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 ป้านะครับ
เมื่อนี้วันอาทิตย์แล้วครับ
ไม่ไม่ได้มอบ
อะไรโอ้
โอ้มามือมามือเปล่า
ฮะ
มามือเปล่ากลับมือเปล่าเลยครับ
กลับยังมือเปล่า แล้วป้าน่ะบ่
นี่
เมื่อวานเลี้ยงไก่ย่างเมื่อวานเลี้ยงไก่ย่าง
บ่มีของฝากบ่เหรอ
นี่ว่าเขาทำไมเข้ามามือเปล่า
เขาก็กลับมือเปล่า
ยังดีกว่าไอ้อยู่มือเปล่าได้อยู่อะไรเนี่ย
<laughs> มือเปล่าไหนเนี่ยเดี๋ยวจับโทรศัพท์อยู่นี่เด้
อ๋อ
โอ้เดี๋ยวดู
คนหมาเต็มอยู่บ้านเนี่ยรักหมา
ดูดู โอ้ยบักหมาเอ้ย
โอ้
เหลืองเหลืองเหลือง
คือว่าจังสัน <laughs> คอยซื้อสอนล่าม
โอ้บักภาค
เออ
ชื่อว่าจะมอบอะไรให้ป้า
อ้าวเอ็มเดิน
ครับ
ของขวัญ
ครับผมเดินทางปลอดภัยครับ
ทางปลอดภัยจ้ะเพราะว่าเขาทำงานมาแค่เสาร์อาทิตย์แล้วก็ต้องมีภารกิจ
ครับ
เออ
ต้องรีบกลับไป
ครับผมเดิน
อาเชิญครับเร็วๆครับ
อันพอดีอันหยาโป้งไหลแล้วครับ
จะส่งสีไล่ๆจักหน่อยเหรอ
บ่บ่บ่อันอัน บ่มีคนลังไว้เด้จ้า
เห็นบ่
บ่มีครับบ่มีใครรักไปเลยครับ
บ่มีใครลังไว้ครับผมยังให้อยากให้เฝ้ากลับครับผม
รีบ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 เลยครับ รีบเลยครับรีบเลย
ญาติญาติยอดครับ
ลุงจ่าเอ็มจะกลับแล้ว
บอกแล้ว
บอกคนแล้วบอกคน
บอกแล้วครับ
มีภารกิจด่วนเป็นร้อย
แล้ว
กอดกอดลุงแล้ว
ไส้กรอก
ฮะ
เมื่อกี้
ฮะ
กอดลุงแล้ว
ไปร้อยไส้กรอก
เป็นร้อยไส้กรอก
ฮะ
นี่อย่างของเขาเนาะงานนี่
เมื่อกี้กอดลุงแล้วแอดชิดได้ช็อตคนเดียวเลย
อีหยังนะบัดนี้นำบ่ทันเนี่ย
เออก่อนไหม
เพิ่นบัดได้จุ๊บปากกันพร้อมเมื่อกี้นี่
โอ้ยถามป้ายังเนาะงานนี่
อ่ะ อันนี้ก็ อันนี้ก็เกินไป
จุ๊บข้าแมท โอเคครับเดินทางปลอดภัยได้ครับเด้อครับผมครับรถก็จะให้ไปแซง
ก็เดี๋ยว อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้ามาใหม่เนาะป้า
ที่ได้จ้า
ครับผม
ที่หน้าไม่ต้อง
ทางปลอดภัย
สวัสดีครับ
มากันเลยครับ
จะเอ็มทางปลอดภัย
นะครับผมคิดอดีตหน้าน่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 าซิมยังกัน โอ้มีความลับมีความลับโอ
มีความลับมีความลับ
้
โอ้เอ๊ะตาเอ็มบอกว่าที่นาเลี้ยงแอร์แห้งกว่านี้จังหน่อยก่อนนะว่า
มัน
มันเนี่ยประหยัดสักหน่อยนึง
เออคือพากันประหยัดค่าแท้ดิ
เออป้าบอกกันเด้อประหยัดแอร์หน่อยเด้อ
เออ เออโอเคครับอันนี้ก็
ตาเอ็มถ้าหากไม่ดูดูจุดทูบอยากดูก็มาดูที่ช่องป้านะ
ดูดูดู
เจ้าสิจุดย้ำไหน
ดูแค่สอง
ไม่เอ็มจะซื้อด้วยอยู่
ดูแค่สองช่องนี่แหละเหมือนโอมกับลุงพลป้าแตน family
อ๋อ
โอ้ยหน่อย่ำจ้างสองช่องนี่
ผู้ใดก็คือตีข้องรับเสียนี่โอ้
นี่ไงป้าถ้าป้า
อย่าลืมจุดนะป้า
ย
ป้า
ป้า
ถ้าป้าจุดให้ผมดูด้วยถ้าผมซื้อถูกเลยผมให้ป้าเลยแสนหนึ่ง
ป้าป้าอย่าลืมจุดนะ
ไม่เป็นไร ถ้าเขาป้าจุดแล้วป้า
ปังนี่โอ้ยดูคอนี่ดูคอดูคอ
ป้าดูแล้ว ป้าดูแล้วป้าถูกป้าก็ ไม่ให้ใครเลย
ตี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 
มันใส่ไล่ข่อยว่าข่อยเป็นคนตีวันนี้
ไม่ยังมาเนี่ย
<laughs> ใส่ไล่ข่อยว่าข่อยเป็นคนตีวันนี้
หลักฐานอยู่นี่เลยหลักฐาน
ฮะ
หลักฐานข้ามือเลยบัดนี้
ผัวเมีย
ปฏิเสธจังไหนบัดนี้
ผัวเมียคู่นี้มันหัวดีอ้าวโอนโอนเอ้า
เอาอีกแล้วบักนี่
เอาอีกแล้ว
ไม่ใช่อันนี้โซฟาเขาชมเรา
อ๋อ
ก็ส้มตัวก็จะว่าหัวดีปานนั้นเนาะ
โอ้นั่นเห็นไหมเห็นไหมอันตรายเห็นไหม
ไม่ยังหรอกเขาย่องเขาย่อง
เนี่ยเห็นไหม
ฮะ เขาย่อง
อยู่บนนั่นน่ะ อย่าไปวางแม่เอาไว้อยู่ข้างล่างแม่
ครับผมอันนี้ก็จ่าเอ็มก็ได้เดินทางกลับแล้วนะครับผมแล้วก็มา
เขาย่องเขาย่อง เขาย่องมาห้าหัวดีเขาหัวดีหัวลาย
บอกลาป้าลุงกับป้านะครับผมมีภารกิจด่วน อ่ะโอเคครับผมอ่ะสวัสดีสวัสดีครับผมโชคดีเดินทางปลอดภัยครับผม ครับผมเออนะครับ
มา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 
ครับสวัสดีครับ
ลาแล้วกกอกครับจ่าเอ็ม
เวลาแล้วก็ก่อนเดี๋ยวมาอีก